ไปดูกันที่ศาลทหารนะครับอัยการศาลทหารสั่งไม่ฟ้องอดีตคุณครูวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่ไปให้กำลังใจนะครับเอาช่อดอกไม้ไปให้กับแกนนำกลุ่มพลเมืองโต้กลับนี่แหละครับตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมที่ปีที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่าวันนี้ศาลทหารกรุงเทพนัดพิจารณาคดีที่เป็นอัยการทหารเป็นโจทยื่นฟ้องนายปรีชาแก้วบ้านแพ้วหรือว่าลุงปรีชาเป็นครูโรงเรียนวัดท่าทองนะครับอดีตครูขออภัยเป็นจำเลยเนื่องจากมอบดอกกุหลาบกับถุงอาหารฟาสต์ฟู้ดให้กับนายพันศักดิ์ศรีเทพแกนนำกลุ่มพลเมืองโต้กลับที่จัดกิจกรรมเมืองรุกพลเมืองรุกเดินในการเรียกร้องพลเมืองไม่ขึ้นศาลทหารที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอัยการทหารจะยื่นฟ้องความผิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ก็คือกระทำการใดๆเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดินโทษมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก วงเล็บสาม จำคุกไม่เกิน เจ็ด ปีแต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนครับอัยการทหารไม่ฟ้องในข้อหานี้คงเพียงข้อหาเดียวคือฝ่าฝืนการประกาศของคสช.และลุงปรีชาก็ยอมรับสารภาพทนายจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนคุณวิญญัติชาติมนตรีนะครับบอกกับทีมงานของพิกัดข่าวนาว
ค่ะ
ยี่สิบหก เรื่องกรณีของลุงปรีชาบอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแต่มีความผิดไหมมีจึงต้องลงโทษตามความผิดที่กำหนดจากคำสั่งของหัวหน้าคสช.ศาลปราณีลดโทษเหลือสามเดือนแต่ว่าโทษจำคุกรอลงอาญาไว้ก่อนครับ
อัยการท่านได้ฟ้องมาฐานความผิดเพียงฐานเดียวก็คือฝ่าฝืนคำสั่งฝ่าฝืนประกาศคสชที่ เจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก หนึ่ง ปี ปรับ สองหมื่น บาท ซึ่งข้อหา หนึ่งหนึ่งหก ตามประมวลกฎหมายอาญานั้นอัยการไม่ได้สั่งฟ้องเข้ามาคุณลุงปรีชายินดีที่ให้การรับสารภาพตามฟ้องนะครับ
ค่ะทนายบอกด้วยนะคะว่าคดีลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นว่าการใช้กฎหมายในสภาวะที่เป็นการตีความอย่างเคร่งครัดและผิดต่อหลักการทางกฎหมายเป็นเรื่องที่สร้างภาระให้กับประชาชนค่ะด้านลุงปรีชายืนอยู่ข้างๆทนายเลยนะคะบอกว่าตนเองมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาตลอดคดีนี้นับว่าเป็นความเมตตากรุณาของศาลอยู่มากที่ให้ความกรุณาค่ะ
ครับ